ลิลลี่เหงียนตอบแล้ว อดีตสามีคนที่สามขอโทษทักษิณใช้คำพูดผิดทำโดนโยง อดีตนักการเมืองสามีคนที่สามลิลลี่เหงียนคือใคร ทำเอาชาวเน็ตตามสืบกันสนั่นโลกออนไลน์ หลังจากลิลลี่เหงียนได้ออกมาเล่าถึงชีวิตของเธอที่เคยแต่งงานมาแล้วทั้งหมดสี่ครั้ง และสามีทุกคนของเธอก็รวยกันหมดทุกคน โดยเฉพาะสามีคนที่สามที่ลิลลี่นั้นเผยว่าถ้าพูดไปคนรู้จักหมด เพราะเป็นนักการเมือง เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตพากันโยงไปที่ทักษิณชินวัตร อดีตนายกของประเทศไทย แต่ทางมดดำคชาภาตันเจริญ พิธีกรดังที่สัมภาษณ์ลิลลี่เหงียนในวันนั้น และเป็นเพื่อนกับโอ๊คพานทองแท้ ลูกชายของทักษิณชินวัตร ก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ผ่านรายการข่าวใส่ไข่ โดยยืนยันว่าสามีคนที่สามของลิลลี่ไม่ใช่ทักษิณอย่างแน่นอน ล่าสุดลิลลี่เหงียนได้ออกมาอธิบายถึงประเด็นดังกล่าวแล้วว่า อันที่จริงเธอเข้าใจผิด เข้าใจว่าเป็นประมุขของประเทศไทย ซึ่งอดีตแฟนของเธอคนที่สามเป็นนักการเมือง เป็นอดีตประธานสภา เธอสามารถพูดได้อย่างเปิดอกเลยว่า ตอนที่คบกับท่าน ท่านไม่เคยมีภรรยา และตอนที่อยู่กับท่าน เธอก็ได้ยินว่าตำแหน่งประธานสภา ก็เป็นเหมือนตำแหน่งประมุขของประเทศ ซึ่งเธอก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายมาก ก็ต้องขอโทษจริงๆ อีกทั้งยังชี้แจงเรื่อง กล่าวหาว่าเป็นเมียน้อย ซึ่งลิลลี่เหงียนอธิบายในข้อนี้ว่า เธอกล้าพูดด้วยจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเธอ และก็ขอได้ขออนุญาตป๊าป๊าแล้ว ซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าของตน และท่านก็อนุญาต จริงๆก็สามารถพูดชื่อท่านได้เลย แต่ว่าเธอยังเคารพป๊าป๊า และยังเคารพครอบครัวป๊าป๊าอยู่ อีกทั้งท่านก็ยังมีความเมตตาให้กับเธออยู่ เนื่องจากเราเลิกกันนานแล้วสิบกว่าปีแล้ว เธอไม่อยากให้ท่านต้องมาลำบากใจในเรื่องนี้ และเธอก็เชื่อว่าทุกคนคงรู้ว่าท่านคือใคร ซึ่งเธอจะไม่ขอเอ่ยชื่อ ขอย้ำชัดเจนตรงนี้ว่า ก่อนที่ท่านจะมาเจอกับเธอนั้น ลิลลี่ได้เลิกกับแฟนแล้วมาเจอท่าน และท่านก็ได้เลิกกับอดีตภรรยาแล้ว และเราไม่มีใคร เราคบกันด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่ผิดศีลธรรมใดๆทั้งสิ้น เราคบกันอย่างเปิดเผยและภาคภูมิใจ อยู่ด้วยกันหลายปี ลี่ก็เข้าบ้านท่าน และท่านก็เข้าบ้านลี่แล้ว ที่สำคัญคือลี่ไม่เคยเป็นเมียน้อยของใคร เพราะลี่เคยพูดแล้วว่า ลี่มีปมตอนเด็ก คือพ่อกับแม่แยกทางกัน คุณพ่อเอาคนใช้มาทำภรรยา และมีแม่เลี้ยงใจร้ายมาก และแม่เลี้ยงก็ทำให้แม่ของลี่เสียใจมาก และลี่ก็ไม่อยากเป็นแบบนั้น มันคือปมของลี่ และนี่คือกฎเหล็กของลี่ ลี่ไม่เคยเป็นเมียน้อยใครแน่นอน อย่างไรก็ตาม ช่วงตอนหนึ่งลิลลี่ยังได้พูดถึง กรณีที่มีการพาดพิงถึงนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีนั้นอีกด้วย เธอต้องกราบขออภัยจริงๆ เธอไม่ได้มีเจตนาจริงๆ โดยส่วนตัวเคยเห็นข่าวท่าน แต่ไม่เคยเจอท่าน ไม่รู้จักท่านโดยส่วนตัว เธอต้องขอประทานอภัยครอบครัวของท่านทักษิณ ถ้าเธอทำให้เดือดร้อน เธอขอโทษจริงๆ เธอเข้าใจความหมายผิด ทางทีมงานของเราเป็นกำลังใจให้คุณลิลลี่นะคะ ขอให้เรื่องจบด้วยดีค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ